อย่างในกรณีของมหาธนังตัวนี้ มันก็จะเป็นในลักษณะของการพยายามพกติดตัวให้มากที่สุด เช้านะมีบทสวดหนึ่งบทเย็นมีบทสวดหนึ่งบทก็สวดเช้าเย็นเช้าเย็นแล้วติดตัวไว้โชคลาภเงินทองจะไหลมาเทมาไม่ขาด สร้างขึ้นเมื่อประมาณ200 ปีมาแล้ว ได้ถูกสร้างขึ้นโดย ท่านประแมสยาต่อเป็นสังฆราช
เป็นพระ สังฆราชของทางพม่า
ผู้เรืองเวทในยุคสมัย ราชวงศ์คองบอง
อือหือ
ของพม่าเป็นราชวงศ์สุดท้าย
อือหือ
ครับเนื่องจากมันเข้ายากหมากแพง
อือหือ
ท่านก็ตัดสินใจช่วยโดยการทำยาขึ้นเพื่อเรียกทรัพย์ ก็ออกแจกจ่ายให้กับพ่อค้าประชาชน
อ่าฮะ
นะโดยมีภายในราชวงศ์เนี่ยเป็นเบื้องต้นก็คือติดตัวพกติดตัว
พอได้มาแล้วมีความเปลี่ยนแปลงยังไงฮะ
ก็รวย
อ๋อที่รวยทุกวันนี้
ก็ไม่รู้นะแต่ก็รวย <laughs> ลองสังเกตดูนะว่า ปฏิสัมพันธ์
อืม
การโต้ตอบ
อืม
ของคนรอบด้านเป็นยังไง
อืมอืม
อำนาจ ความราบรื่นความยิ่งใหญ่ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง
อืม
เรารู้ได้